นะครับวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่พวกเราชาวสพฐมีความภาคภูมิใจยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องในโอกาสวันแห่งความรัก เราก็ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขและเป็นวันที่ พวกเราภาคภูมิใจที่เราจะเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนและก็ ประชาชนโดยทั่วไปให้ทราบว่าวันนี้ตามนโยบายรัฐบาล Thailand Zero Dropout นะครับการติดตามค้นหาเด็กทุกคนที่ตกหล่นนะครับและก็ออกกลางคันให้ได้กลับมาเรียนสพฐเป็นหน่วยใหญ่ที่สุดนะครับจากตัวเลขฐานเดิม 1,020,000 คนนี่นะครับปรากฏว่าอยู่ที่เราประมาณ 800,000 คน นะครับทั้งกลุ่มที่ตกหล่นและกลุ่มที่ drop out วันนี้ เราได้มอบนโยบายหลังจากรับนโยบายจากรัฐบาลนะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลก็ได้กำชับสั่งการ ไปยังทุกแท่งในสังกัดเพื่อติดตามค้นหาเด็ก ทุกคนที่ตกหล่นนี่ให้กลับเข้ามาสู่ระบบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นที่เราก็ได้ให้โจทย์ไปยังผอ.เขตพื้นที่ทั้ง245เขต บวก1การศึกษาพิเศษ ว่าจะต้องติดตามค้นหาเด็กให้เจอให้ครบ 100% ภายในวันที่14 กุมภาพันธ์ นะครับก็คือวันนี้ จนถึงวันนี้เป็นที่น่ายินดีอย่าเรียนให้พวกเราทราบว่าทุกเขตพื้นที่ครับ ค้นพบติดตามได้ 100% นะบวก1การศึกษาพิเศษด้วย เพราะนั้นผมจึงต้องขอบคุณผอ.เขตรองผอ.เขตผู้ในการโรงเรียนเจ้าหน้าที่บนเขตพื้นที่ ผู้บริหารสถานศึกษารวมทั้งบุคลากรทุกคนนะครับทำงานกันอย่างทุ่มเท มุ่งมั่นเข้มข้นติดตามกันนะครับทางผอ.เขตนำทีมเองนะครับทุกคนลงกันลงทุกพื้นที่ จากตัวเลข 601,000 กับ 160,000 นี่นะครับวันนี้เราพบหมดแล้ว แต่ไม่ได้บอกว่ายืนยันว่าได้กลับมาทุกคนแล้วนะครับเพียงแต่วันนี้เราค้นพบแล้ว เราเห็นเป้าหมายแล้วเรารู้เป้าหมายแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน นะครับหลังจากนี้16 พฤษภาเปิดภาคเรียนนี่นะครับต้องเอาเด็กพวกนี้กลับมาโรงเรียน ให้ได้โดยเฉพาะภาคบังคับ คือเด็กที่อยู่ในภาคบังคับนี่เป็นเป้าหมายที่หนึ่งเลยคือต้องกลับมาได้เพราะกฎหมายกำหนดว่าเด็กไทยวันนี้ต้องเรียนจบม.3 เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้กลุ่มแรกที่เราตั้งค่าไว้ว่าจะต้องเอากลับมา แต่บังเอิญถ้าสมมุติว่า ไปเจอแล้วเนี่ยเขามี เหตุพิเศษ เช่น เจ็บป่วย มาไม่ได้ ต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชรา มีลูกคนเดียวแล้วแม่ป่วยติดเตียงพ่อป่วยติดเตียงหรือบางคนต้องทำงานเลี้ยงพี่น้องอะไรนี่มีความจำเป็นมีเหตุพิเศษ เราก็จะจัดอีกมุมหนึ่งก็คือจะเอาการศึกษาไปให้น้องถึงบ้าน นะครับถ้าผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลการศึกษาพิเศษก็จะจัดครูไปสอนในโรงพยาบาล ถ้าป่วยอยู่ที่บ้านติดเตียงเราก็จะมีศูนย์บริการไปบริการให้ความรู้ถึงที่บ้านนะครับ ถ้ากลุ่มไหนที่ ไม่อยากจะมาเรียนกับสพฐเราก็จะส่งต่อไปกศนหรือส่งไปอาชีวะ หรือส่งไปหน่วยอื่น แต่โจทย์ก็คือทุกคนต้องได้เรียนนะครับ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะไม่ปล่อยให้ใครขาดโอกาสที่สำคัญของชีวิต เพราะผมถือว่าการศึกษาคือ รากฐานที่สำคัญของชีวิต คนที่มีการศึกษาจบการศึกษาก็สามารถทำงานที่ เป็นแรงงานที่มีคุณภาพ แต่ถ้าไม่จบการศึกษาเป็นแรงงานชั้นต่ำนะครับ อาจจะต้องทำงานหนักเหนื่อย นะครับ แล้วก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนหรือมิจฉาชีพต่างๆ แต่ถ้ามีการศึกษาดีมีทักษะทางฝีมือมีอาชีพ นะครับ ก็จะทำให้เขาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ อันนี้คือเรื่องหลักที่เราเป็นห่วง ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านย้ำตลอด ว่าเราต้องเอาเด็กเหล่านี้กลับเข้ามาให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ท่านทำนโยบาย anywhere anytime แล้ว นะเราจะมี ระบบต่างๆที่เป็นแพลตฟอร์มเป็นดิจิตอลนะครับ รวมทั้งแท็บเล็ตนะครับ ส่งไปให้เด็กเรียนที่บ้าน โดยสรุปก็คือทุกคนต้องได้เรียนอย่างมีคุณภาพเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ นะครับ และก็สร้างโอกาสสร้างคุณภาพให้เด็กไทยทุกคนครับ